เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับเมรักกี้แบร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันในโยกังยุทธภพ ภพสลึงนะครับผมแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้มีขออนุญาตพูดถึง 15 ข้อที่หมีผิดพลาดไปนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนๆผิดพลาด เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆผิดพลาดเนี่ยหมีบอกได้เลยว่าเพื่อนๆเจ็บแน่นอนนะครับ <coughs> จะมีในส่วนอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนสัตว์เลี้ยงเลยครับ สัตว์เลี้ยงคนถามมาเยอะว่าควรเลี้ยงตัวอะไร ถ้าเกิดเก็บเวลหมีให้แพนกวิน 100%เลยครับ เพราะว่าแพนกวินจะมี skill ตีหมู่ที่แรงมากนะครับ พันกว่าๆหมีขึ้นให้ดูนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนฟีนิกซ์คนเลี้ยงเยอะ แต่หมีจะบอกว่าฟีนิกซ์เนี่ย เขาไว้ใช้ PVP ครับ เพราะนั้นถ้าเกิดในช่วงนี้เราเก็บเลเวลเราก็อย่าเพิ่งไปปั้นฟีนิกซ์ก็ได้เอาแพนกวินให้ max ก่อนแล้วแพนกวินหรือว่าจะปั้นหนูก็ได้แต่ว่าหมีเชียร์แพนกวินนะครับในส่วนอีกตัวที่คนนิยมไปตีบอสโลกเพื่อหาของก็จะเป็นส่วนน้องแพนด้า หมีแนะนำนะธนูที่ทำ bug ไปยิงบอสเนี่ยธนูทำ bug ยังไงไปดูคลิปล่าสุดที่หมีลงไปนะครับ เพื่อนๆทำเป็นแพนด้าเลยครับแพนด้ามันช่วยตีบอสแรงมากแล้วก็สร้างโล่ด้วยครับเขาก็จะนิยมปั้นแพนด้าอันนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆใช้โฟกัสทำอะไร แต่ว่าโดยใน choice การเก็บเลเวลทุกคนก็ต้องเก็บใช่ไหมครับหมีก็เลยแนะนำแพนกวินคุงนี่เอง ต่อไปเป็นในส่วนชุดขาว 2,000นี่ชุดสีขาวชุดมันหน้าตาดีนะเนี่ยไม่ต้องซื้อเลยอ่ะหมีว่าชุดแม่งสวยแบบ ชุดแม่งสวยกว่าที่เราไปซื้ออีกนะ ชุดเนี้ยโอเคเลยอ่ะยิ่งตัวผู้หญิงนะตัวผู้ชายก็เท่หมีว่าเกมนี้ตัวชุดผู้ชายเท่กว่าตัวผู้หญิงเยอะหมีว่าหมีพลาดแล้วเนี่ยไปเล่นตัวผู้หญิงเนี่ย หาแลกจากไหนเราสามารถแลกจากกิจกรรมน้องแต้วได้เลยครับ ไม่ใช่ขออภัยอยู่ไหนวะ นี่ครับขออภัยครับนี่สมบัติล้ำค่านี่เราสามารถเอาแต้มตรงนี้ 2,000 มาแลกได้เลยครับก็ได้ชุดแต่ว่าอยู่แค่30 วัน หมีจะบอกว่า เขาเอามาขายแน่นอนไม่ต้องห่วงเพราะชุดมันหน้าตาดูดีนะ ยังไงก็ขายได้แน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนข้อที่3นะครับ เกมสามารถหาเงินบาทได้นะสำหรับหลายคนที่ไม่รู้ว่าโยกังเนี่ยสามารถหาเงินบาทโยกังสามารถหาเงินบาทได้เยอะมากด้วยครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตลงวิธีทำคือหมีเพิ่งทำไปคลิปเมื่อวานเผื่อคนไม่รู้นะครับก็ลองไป ดูได้ทั้งการหาหินการหาเงินหยวน การทำของแดงแล้วก็วิธีหาของแดง 70% ไปขายนะครับ 70-80 ไปขายวันนี้หมีรวมไว้หมดแล้วเผื่อใครไม่ได้ดูก็ไปดูใต้คลิปได้นะครับ ข้อที่ 4ทำไมเกมนี้คนต้องรีบเร่งเลเวลกันเหตุผลเพราะว่าเอา ranking ครับ 1 2 ก็คืออะไร 2 ก็คือว่าสามารถที่จะไปฟาร์มมอนเร็วถูกไหมเอาอย่างเช่นหมีตอนนี้มาฟาร์ม 75หมีก็ drop ของ 70 แต่ถ้าเกิดสมมุติ 2-3 วันแรกเงี้ยเพื่อนๆเล่นดาบไปถึง 55 เพื่อนๆก็สามารถข้ามไป 60 ได้เลยก็ไปหาของ 60 ขายถูกไหมซึ่งของ 60 ขายก็จะมีในส่วนดาบแดงที่ วันแรกก็ขายได้ถึง 50,000 ถึง 10,000 หยวนเลยนะครับถ้าตกเป็นเงินบาทตอนนี้ก็ยังได้ดาบเล่มละพันอยู่ดีก็ยังมีคนรับอยู่เลยนะครับเพราะว่าทำค่อนข้างยากนะครับประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งการข้ามเลเวลอย่างเงี้ยมันจะมีอาชีพที่ทำได้ก็แค่นักดาบในตอนนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวทวน108ทวนก็สามารถตีหมูแรงกว่าดาบแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนคำถามเลยก็คือว่า เราควรเร่งเลเวลไหมก็อันนี้ถามจากความรู้สึกหมีนะจริงๆเอาของไปขายแค่ 70-80 ก็เพียงพอแล้วเพราะว่ามันนับหัวคนไปเลเวล90ได้นะจริงๆแล้วเกมนี้ส่วนใหญ่คนจะเลิกตัดใจไปซะมากกว่าถ้าไม่ใช่อาชีพดาบอะตอนนี้คนท้อเยอะลองดูในบอร์ดดูครับกระบี่ธนูอย่างเงี้ยโอ้เลเวล50 60อยู่เลยครับผมเวลไม่ช้าผมเล่นไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกไงว่าเราชอบอาชีพอะไรเราก็เล่นอันนั้นไปก็มันก็ทำให้เราเล่นนานได้นะครับประมาณนี้ สำหรับคนที่ไปเล่นเซฟใหม่ก็อย่าลืมไปขายปอกับลวดด้วยนะครับคนไม่ค่อยรู้เยอะนะปอกับลวดคืออะไรก็เป็นวัสดุที่เราต้องเอาไปคราฟของในช่วงแรกนะครับ นี่พวกปอพวกอะไรพวกนี้นะครับซึ่งปกติมันก็ได้จากการย่อยของอยู่แล้วอันนี้แต่ว่าคนเขาไม่รู้เยอะนะครับหมีก็เลยขออนุญาตพูดโอ้อุปกรณ์ทำของทำคราฟอะไรพวกนี้มันสามารถย่อยได้บานเลยครับนี่นะอย่างผงอย่างเงี้ย นี่ครับเห็นไหมย่อยของย่อยอะไรฝ้ายปออะไรพวกนี้ ลวดทำไงใช่ไหมครับถ้าเกิดสมมุติเราเรียนเกาะป้องกันใช่ไหมเราก็ต้องไปคราฟอาวุธครับเราก็ฝากคนอื่นคราฟเลย แป๊บนึงนะครับทำไมของมันเต็มไวตะกี้หมีว่าหมีเพิ่งเคลียร์เองนะ อะไรกันครับเนี่ย ทำไมมันกระตุกจังเนี่ยครับเรามาที่อาวุธเลยครับเนี่ยเห็นไหมเราก็เปิดเลยครับทำลวดได้เลยนี่ เลื่อนมาวัสดุ นี่เห็นไหมหินสุทธิเห็นไหมคือจริงๆหมีจะบอกว่าไอ้นี่ ใกล้จากการย่อยอาวุธตั้งแต่เลเวล2 3 5 ขึ้นไปครับแล้วก็มากดทำลวดรัวๆเลยก็สำหรับถ้าเกิดใครเปิดวันแรกก็ควรทำขายนะทุกวันนี้ก็ยังขายได้อยู่เลยประมาณนี้นะครับเพราะว่าลวดมันก็ เป็นวัสดุที่ว่าแบบว่าเอาไปทำเรื่อยๆนะครับแต่จริงๆมันมีของวัสดุอ่ะที่ทำของ60 70อะไรอย่างเงี้ย80อีกเยอะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆพยายามเอาทำค้ามาขายยังไงมันก็ได้เงินฟรีนะครับ หมีไม่ค่อยมีเวลาเอาแค่ขายของแดง70 80มีพอใจแล้ว ต่อไปนะครับบางทีถ้าเกิดสมมุติเราไม่สามารถหาอาวุธแดง60ได้ใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะผลิตได้นะครับก็ถ้าเกิดเราไม่ได้แบบว่ามานั่ง up skill เราก็สามารถมากดเรียงกับคนอื่นได้เลยครับตามนี้เห็นไหม เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องดาบ70เราก็สามารถมาค้าอุปกรณ์ได้อุปกรณ์ก็ไม่ได้ทำยากนะเอาจริงๆอ่ะ เนี่ย อย่างอื่นอ่ะเพื่อนๆน่าจะรู้แหละแต่ว่าอาจจะมีปัญหาในส่วนพิษระเบิดสักนิดนึงนะครับ พิษระเบิดมาที่ควบคุมไฟครับเนี่ยแล้วก็ <laughs> บอกติด 100% ด้วยนี่ครับพิษระเบิด ก็หาของมาขายแต่ว่าอย่างไอ้พวกนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วเห็นไหมมันได้จากการย่อยทั่วๆไปไอ้ข้างล่างส่งพวกนี้ซื้อยา ไอ้ผงหินม่วงเนี่ยก็คือเอามาจากการย่อยหินธาตุครับหินธาตุย่อยแค่นั้นเอง ย่อย นะ ย่อยพวกหินธาตุเนี่ยครับ เนี่ยครับพวกนี้ไม่ใช้ลมเห็นไหมจะได้หินผงม่วงเพื่อนๆก็เอามาย่อยทำแค่นั้นเองอุปกรณ์อย่างอื่นก็เพื่อนๆก็ได้อยู่แล้วแหละมันก็ได้จากการย่อยง่ายๆนะครับ ต่อไปในส่วนอ้าวแล้วอย่างนี้หินธาตุหาจากไหนใช่ไหมครับก็มาเปิดกิจกรรมครับ จากการย่อยนะครับแต่ว่ากิจกรรมมันหมดแล้วอะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับกิจกรรมเซฟนอกไอ้พวกนี้มันจะวนกลับมาเป็นกิจกรรมที่ใช้เจ้าดาบอะตีหินนะครับ เพื่อนๆก็สามารถหาหินธาตุเนี่ยเอามาย่อยได้ถ้าเกิดใครที่อยากจะหาผงม่วงนะครับประมาณนี้ ต่อไปเป็นในส่วน รวมวิธีการหาของแดง 60-80 ก็ไม่มีอะไรเลยครับเพื่อนๆก็มาบอดมอนตามเลเวลตรงนี้เลยครับเห็นไหมนี่60 ก็เพื่อนๆก็ต้องมาเนี่ย map 60 เห็นไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดจะ บอดเลเวลไวๆก็มาที่ map เขียวเห็นไหมครับ map เขียวคืออันที่2เห็นไหมครับ ต่อไปถ้าเป็นเลเวล70มันก็จะของมันก็จะขึ้นมาแต่ว่ามันก็จะใช้อาวุธ60อยู่แต่ถ้าเกิดมันเป็น80เห็นไหมครับมันก็จะเปลี่ยนเห็นไหม เปลี่ยนอาวุธเป็น80แล้วนะครับซึ่งจริงๆอันนี้เขาจะใช้ยาวกันตอน80ในส่วน90ก็เหมือนเดิมเห็นไหมครับแล้วก็เป็นในส่วน100เห็นไหมก็มีการเปลี่ยนก็คือว่าแค่ให้เพื่อนๆเนี่ยเลเวล สามารถ เพื่อนๆต้องอัพยศด้วยนะถ้าไม่งั้นข้าง map ข้างล่างเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนนะครับเพื่อนๆต้องไปอัพยศด้วยนะครับอัพยศก็อันนี้เลยครับนี่กดอัพยศ ก็อยู่ที่เพื่อนๆไหวอะถ้าเกิดเพื่อนๆไหวตามระดับเนี่ยเช่นหาของ60ก็ควรไปบอทมอน60หาของ80ก็ไป80แค่นั้นเองครับหาของ100ก็ไปหา100แค่นั้นเองครับจบ ตรงนี้มันได้5ตัวเลยนะเนี่ยโอ้โหสบายเลยตรงเนี้ย หวานเจี๊ยบเลยไม่ต้องมานั่งแย่งที่กับสุลต่านด้วยนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนโค้ด EXP ที่แจกเดี๋ยวหมีเอาไว้ใต้คอมเมนต์อีกรอบหนึ่งแล้วกันมันจะมีโค้ด EXP 20 40% อันนี้เพื่อนๆไม่แนะนำไม่ให้รีบใช้ถ้าเป็นนักดาบที่มี skill หมู่แต่55ให้เก็บโค้ดไว้ก่อนนี่หมีแนะนำเฉยๆนะแต่ว่าคนที่จะไปเล่นเซฟใหม่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิด55เรามี skill หมู่เราก็มาเห็นว่าเราก็มาหามอนเนี่ยที่เป็นชื่อระดับหัวหน้าเนี่ยที่วงเล็บเนี่ยหาได้สัก 5-6 ตัวครับจุดฟาร์มอยู่ที่ไหนอันนี้หมีทำคลิปไว้แล้วเพื่อนๆลองไปดูได้เลยจุดฟาร์มแหลมๆเลยนะตั้งแต่เลเวล50ยัน110เลยจะเจอ monster ระดับหัวหน้าบอสเนี่ย 6-7 ตัวเลยครับแล้วแต่เพื่อนๆต้องยืนให้ได้ด้วยนะ ถ้ายืนได้อะเลเวลไวมากถ้ากดคูณอะ4 20กับ40ก็60แล้วก็คูณกับตรงนี้59หมีจะเป็น119เอาแค่อย่างหมีตรงนี้หมีได้อยู่ประมาณ130,000 140,000ใช่ป่ะก็ถ้าหมีกดไปมันก็ขึ้น300,000เลยประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนเจ้าคูณ EXP มันก็จะมีขายด้วยนะครับแต่ว่าราคาค่อนข้างตึงสักนิดนึงก็ถ้าใครอยากจะซื้อก็จัดได้ครับเนี่ย มันมีขายอยู่นะเนี่ยซื้อตรงต่อวันโคตรแพง นี่ครับราคา1,000กับอีกกล่องหนึ่ง2 บาท <laughs> แต่สุลต่านเขากดกันทุกวันนะมีเห็นสุลต่านเติมเกมนี้วันละ 5,000 อย่างน้อยอ่ะ <laughs> แต่หมีไม่เอาอ่ะ หมีเอาแค่ทำคอนเทนต์หมีพอใจแล้ว ข้อต่อไปนะครับการลงวอก็จะมีเปิดในทุกวันเสาร์นะครับสำหรับเพื่อนๆไม่ทราบสามารถกดตรงนี้ดูได้นะครับ นี่กิจกรรมสงครามฝ่ายจริงๆเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมที่ตีกันตลอดเซฟหนึ่งด้วยแต่ว่ายังไม่มานะครับเขาอาจจะแบบมองว่ามันเร็วเกินไปนี่ครับเห็นไหมทุกวันเสาร์ 2 ทุ่ม เดี๋ยวจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยต่อสู้ยุทธจักรเนี่ย จันทร์วันเนี่ยพุธอาทิตย์ มันจะตีกันแบบโอ้โห เอ้ยหรือว่ามันยังไม่เข้าหรือเปล่าหมีจำชื่อไม่ได้เพราะว่าหมีอ่านเซฟนอกมันอ่านไม่ออกอ่ะมันจะเป็นกิจกรรมแบบ เหมือนแบบสงครามของฝ่ายธรรมกับธรรมะแบบรูปแบบจ๋าๆเลยหรือว่าเขาเปิดสงครามพักกันในนี่หมีก็ไม่รู้นะมันจะตีกันแบบเซฟย่อยหนึ่งรัวๆเลยอ่ะแล้วต่อให้เราไปอยู่ย่อยไหนนะครับมันก็จะเรียกคนเข้าไปตีกันตลอด อันนี้หมีไม่รู้ว่าเขาจะเอาระบบนี้มาเมื่อไหร่นะหมีอ่านชื่อไม่ออกขออภัยหมีว่าอันนั้นอะโคตรมันเลยตีกันแบบโอ้โหแม่งแทบไม่ต้องบอทอะไรกันเลยชีวิต เพราะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆลงวอก็อย่าลืมทำชุดเซตด้วยครับใส่ชุดกังฟูด้วยคนทำกับไม่ทำก็จะลำบากต่างกันเยอะเลยเยอะเลยนะ อย่างหมีมีคลิปวอเพื่อนๆลองไปดูได้ล่าสุดอันนั้นหมีไม่ได้ใส่ชุดกังฟูเลยนะเพราะทำไม่ทันนะครับก็หมีก็ไม่ตายนะถึก นี่ครับการกังฟูใส่ครบ4เซตเลย4ออฟแล้วก็ใส่ทุกชิ้นเลย4ชิ้นแค่นี้เราก็จะกันกังฟูกันกังฟูก็คือการ skill เพราะว่าเวลาคนตีกันไม่มีใครตีธรรมดาครับมีแต่ skill ถูกไหมมันก็จะกันตรงนี้ไปประมาณนี้นะครับแต่ monster ทำไมอัดกายภาพป้องกันเพราะว่า monster มันตีแต่ธรรมดาไงแค่นี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนแพ็คไหนเติมคุ้มที่สุดนะครับ ก็อันนี้มีแนะนำเลยนะ นี่ไอ้พวกแบบการันตีบวก8บวก9บวก10อะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดมันขึ้นมาหมีแนะนำให้เพื่อนๆเก็บซื้อเก็บทิ้งไว้ครับ แต่ว่าไม่ต้องรีบใช้นะอันนี้แล้วแต่งบเลย ถ้าเกิดเป็นสุลต่านเขาก็เปลี่ยนทุกขั้นเลย 40 60 ใช่ไหมแต่หมีแนะนำว่าสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยแนะนำว่าให้ไปตีของตอน 80 ทีเดียว end game ไปเลยครับ จบเลย ไม่ค่อยแนะนำให้ไปใช้ตอน 60 บวก 10 บวกอะไรแบบนี้เก็บไว้ เพราะว่ามันมีขายรอบเดียวนะบวก 10 อะ บวก 9 ไปบวก 10 มันมีขายแค่รอบเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรเก็บไว้เพราะว่าเกมนี้บวกยากนะ ถ้าไม่ใส่กันแตกก็ของหายตั้งแต่บวก 4 ไปบวก 5 แล้วก็เป็นในส่วนต่อให้เพื่อนๆใส่บวก1บวก3ถ้าดวงมันไม่ดีมันก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนั้นอะเอาไปบวก 7 เอาแตกอีกไม่ติดเอากลับมาบวก 3 เอาบวกต่อ หมีถึงบอกไงว่าถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยเรื่องแพ็คตรงนี้ควรจะเก็บไว้ครับ อันนี้บอกแบบการันตีเลยนะ บอกแบบกระโดดตีลังกาฟันธงเลยว่าเก็บไว้ครับแล้วไปตีบวกทำของ 80 ทีเดียวเลยเชื่อหมี อันนี้แบบงบประหยัดแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมานั่งทำทีละเซตนะซื้อซื้อซื้อเติมเติมหมีว่าหลายหมื่นแน่นอน ถ้าเกิดทำตามที่หมีบอกก็จะเสียแค่หลักพันสองพันแล้วก็จบเกมเลยแค่นั้นเองครับ แต่เพื่อนๆก็ต้อง 80 ให้ได้แต่เกมนี้มันไม่ได้เวลยากนะเกมนี้มันก็แบบเรื่อยๆอ่ะ ถ้าเกิดเป็นดาบอ่ะเลเวลมันไวอยู่แล้ว อันนี้หมีก็เปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะ เมื่อวานหมีก็ไม่ได้เปิดแทบทั้งวันเลยเพราะว่าไม่หมีก็ไม่ได้แบบว่าต้องเร่งอะไรมากมายนะครับ ต่อไปสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่แบบว่าจะไปเล่นเซฟใหม่นะไอ้พวกหินน่ะ ตอนนี้คนน่าจะรู้แหละคนที่ไปเล่นเซฟใหม่ที่เขาพลาดนะครับหินที่มีราคาแพงก็จะเป็นในส่วนโจมตีกังฟูตั้งแต่ 20 ถึง 25% พวกนี้คือแพงครับแต่ว่าในส่วนช่วงแรก 10 ถึง 20% อย่างเงี้ยมี ถ้าเกิดสมมติเจอคนขายถูกๆอ่ะ หรือว่าจะเป็นในส่วนป้องกัน 5 อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาขาย100เดียวคนไม่รู้ 50 ก็ควรดึงครับ ดึงมาเพราะว่าเราจะต้องเอามาใช้ไงถูกไหม แล้วก็จะเป็นในส่วนหินกังฟู 18 ถึง 15 เราก็สามารถเอาไปอัดของเนี่ยตั้งแต่35 กับ 35 กับ 60 ได้เดี๋ยวพูดถูกไหมครับอัดอาวุธอะไรแบบเนี้ยถ้าเราเจอถูกเราก็ควรดึงครับแต่ว่าไอหินกันกังฟูนี่ไม่ต้องหมีบอกเลยว่าเดี๋ยวเราฟาร์มเดี๋ยวเราได้เกลื่อนครับหมีมีกันกังฟู 32 ถึง 6 ถึงประมาณ 60แบบประมาณ 30-40 เมตรแล้วคือหลังๆมันเหลือมากมันเกลื่อนมาก เราจะมีปัญหาแค่อย่างเดียวก็คือของป้องกันครับหินป้องกัน5 ถึง 8 แล้วก็เป็นในส่วนกังฟูอะไรพวกนี้ ถ้าใครไปเล่นเซฟใหม่เจอถูกก็ควรดึงเพราะว่าอย่างที่บอกบางคนไปเล่นก็ไม่รู้ก็มีเยอะถูกไหมครับอย่างตอนแรกที่หมีเล่นที่คนไม่รู้เยอะถ้าหมีไม่ได้ทำไกด์อ่ะ คนไม่รู้เยอะคนลงขายหิน50หยวนอะไรอย่างเงี้ยหวานเลยอ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนนักดาบนะครับนักดาบคนเล่นอาธรรมเยอะแต่หมีขออนุญาตบอกสักนิดนึงว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยแล้วไม่ได้แบบไม่ได้คิดว่าฉันต้อง PVP จ๋าๆใช่ป่ะแบบสายหาของหมีแนะนำให้เล่นธรรมะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเจ้าดาบอธรรมเนี่ยแพงมาก ถึงตอนนี้จะมี craft ได้แล้วก็จริงครับแต่ว่าตอนนี้ใช่ป่ะก่อนหน้านี้ มันขายเล่มละ1,000-2,000 บาทเลยนะ ถ้าเกิดขายเป็นเงินหยวนก็ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 แต่หมีจะขออนุญาตบอกสักนิดนึงว่ายังไม่ได้จบแค่นี้เดี๋ยวมี80 80เนี่ยจะเป็นคล้ายๆเหมือน end game แล้วคือบอกได้เลยว่าแพงครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากหาของแพงใช่ไหมอย่างเช่นว่าซื้อชุดโอ้ เสื้อทุกอย่างนะขาย300 500 500หยวนหมดทั้งเท้า ถ้าเป็นนักดาบอาธรรมเมื่อไหร่ทุกอย่างคือแพงหมดครับ ไอเสื้อเนี่ยโดยตรงมันล็อกแต่ไอพวกเนี้ยมันอาธรรมใส่ได้หมดก็ไม่ค่อยแพงก็ขาย200 300แต่เสื้อที่ขายแพงนะ แต่ว่าหมีก็ทำเอาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากมานั่งซื้อดาบแพงหมีก็แนะนำให้เล่นธรรมะไปเลยเพราะว่าดาบธรรมะแม่งโคตรถูกดาบเขียวธรรมะเอาเดี๋ยวหมีให้ดูนะ นี่ <laughs> ดาบเขียวธรรมะขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองเล่มละ100 200ครับแบบโอ้โหขายแบบแจกฟรียังได้เลยโอ้โหประมาณนี้ครับ ต่อไปส่วนข้อเกือบสุดท้ายแล้วเราควรต้องรีบเลเวอร์ไหมรีบเลเวอร์ไปได้อะไรอันนี้หมีบอกได้เลยว่าอย่างที่บอกคือการที่เราวิ่งเลเวอร์เนี่ยเราก็ได้ไปของขาย60 70 80คนแรกมันก็ได้เงินเยอะเพราะไม่มีคนขายตลาดถูกไหมครับเราจะได้เงินหยวนกลับมาถ้าเกิดจะหาของรวยก็หมีก็แนะนำนักดาบเพราะว่า55กับ68มี skill ปั่นแล้วมันไวมากครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเฮ้ยฉันเล่นชิวๆฉันไม่ได้แข่งมันมีกิจกรรม ranking ด้วยถ้าเกิดติดได้ก็ดีครับแต่ว่าในส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆที่เราไม่ได้รีบเล่นไงใช่ป่ะเราเล่นของเราสนุกขำๆไปก็ไม่จำเป็นต้องรีบเล่นครับอย่างเช่นตอนนี้ top เซฟเขาไปกันเท่าไหร่หรอเซฟหมีอันนี้78ใช่ไหม ของหมี72ถามหมีว่าเอาทำไมหมีไม่เห็นจะเร่งเลเวลเลยเพราะว่าคือถ้าเราไปเร่งเลเวล เราก็ต้องทำของใหม่ต้องมานั่งเปลี่ยนใหม่เรื่อยๆมันใช้งบบาทเยอะครับ คือของหมีพยายามทำแบบไกด์แบบสายเติมเงิน1,000 2,000อันนี้ตัวนี้หมีหมดไปอยู่ประมาณ 2,000 2,000 ถือว่าแพงไหมถือว่าสำหรับหมีมองว่ายังถูกมากนะเพราะว่าหมีลงของเป็นลงตรงตัวมันก็ไม่ได้เสียอะไรมากนะครับประมาณนี้ เพื่อนๆต้องไปเลือกเอาถ้าอยากไปไกลมันก็ต้องอัดแต่เพื่อนๆก็ต้องเสียงบประมาณเยอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตอนหลังเราจะขายบาทคืนได้หรือเปล่านะอันนี้เพื่อนๆต้องเลือกเอาแต่หมีว่าจริงๆจุดที่มันขายได้จริงแค่60 70 80แค่นี้ก็พอแล้ว หลัง90ไปน่าจะนับหัวคนได้แล้วแหละอาจจะเลิกกันไปเยอะแล้วตอนนั้นนะที่หมีคิดนะครับก็เลยคิดว่าหมีคงจะเล่นแค่หาของถึง80ก็พอแล้วจบ เพราะนั้นสำหรับหมีคือไม่จำเป็นต้องรีบเลเวลเลยครับสำหรับหมีนะ แต่เราอาจจะควรเร่งเลเวลในแค่ช่วง60 70พอว่าถ้าเกิดเรามาช่วงตลาดตรงนี้ไม่มีคนขายของเราก็รวยแค่นั้นเองครับ หลังจาก70 80ไปเนี่ยเดี๋ยวหมีว่าจะหยุดช่วง80แล้วไม่เร่งแล้ว ต่อไปเป็นในส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับดาบมีคนถามมาเยอะว่า PVP กากจังก็ลองดูคลิปของหมีก็ได้ก็มันก็ฆ่าได้ครับแล้วตัวมันก็ค่อนข้างถึกแต่ว่าในเรื่องสงครามฝ่ายเนี่ยหมีจะบอกว่าธนูอันดับหนึ่งนะลองมาหมอแล้วก็ดาบแล้วก็ทวนที่หมีเล่นนะครับ ถามว่านักดาบเก่งไหมมันต้องรอเป็นในส่วนอะไรครับคลาส4ก่อนนะดาบอธรรมนะครับ ทำไมต้องเป็นคลาส4เพราะว่ามันจะมีสะท้อนการโจมตีกลับไป2เท่าเลย ตอนนี้เราสะท้อนเนี่ยมันมีแค่นี้เองครับมันก็เลยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ นี่ แทบหมีแทบไม่ได้อัพด้วยเห็นไหมสะท้อนของตัวเองกลับไปที่ 25% เองนะครับ ถ้าอัพเต็มก็น่าจะประมาณ 10% ได้ไหมใช่ปะใช่ปะเออน่าจะใช่ แต่ว่ามันสะท้อนกลับไป 25% มันน้อยไงแต่ว่าในส่วนการสะท้อนตรงนี้มันจะคือกลายเป็น2เท่าเลยเห็นไหมครับ ก็ดาบเก่งก็คือในส่วนช่วงคลาส4นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วดาบยังกากอยู่นะครับในช่วงเซียน1 1 1 1 3แต่อย่างที่หมีบอกไงว่าถ้าเกิดสมมติ ดาบเนี่ยมันถึกแต่ damage น้อยเพื่อนๆก็แค่ไปอัดอาวุธอัดโจมตีให้มันหนักๆแค่นี้ก็ตีตายแล้วเพราะเพื่อนๆอย่าลืมว่า ดาบนี่เป็นตัวละครที่ถึกที่สุดในเกมและเลือดเยอะที่สุดในเกมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ใส่ออฟกังฟูทั้งตัวอย่างเงี้ยแล้วทำของมาแน่นๆนะเขายิงเราไม่เข้าอยู่แล้ว ก็ จบเรียบร้อยครับสำหรับ15ข้อนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ สำหรับเอาเรียกว่าสำหรับที่บางคนไม่รู้แล้วกันแล้วก็บางข้อที่หมีพลาดไปนะครับก็มาสรุปให้เพื่อนๆฟังให้หมดเลยก็ขอให้คนเล่นเกมโยกังอย่างมีความสุขใครอยากให้ทำไกด์อะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ